กินเผ็ดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่กูพู้น แม่กูท้องกูนี่ กินพริกมื้อละ 10 กิโลล่ะ สาหยัง
อ้าย ปกติเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ่อยบ่
ไม่ ร้านประจำเลยร้านเนี้ย
แท้ติ
แม่น
มันแซ่บบ่
โอ้ย แซ่บที่สุดใน
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วจ้า
เฮ้ย มันก็เป็นตาแซ่บแท้นะ โอ้ย ว่าแล้วเนาะ มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวแซ่บอย่างเดียววะเนี่ยหือ
ดีบางดีละ ป๊าด บีมกินเค็มปานเนี้ย ไตมึงบ่พังตินะ
โอ้ย ปกติผมกินเค็มกว่านี้ ว้า บ่ได้เรื่องวะ น้ำต้มคือมันจางแท้วะ โอ้ย บ่ได้เรื่องละ เดี๋ยว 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 น้ำซุปมันจางวะ ผมมักกินเค็ม ปกติผมกินเค็มกว่านี้ ว้า เหลือไว้ทำไม คนมักเค็มเนาะอ้าย อันบักพริกนี่ผมก็มักเด้ แต่น้อยนี่ โอ้ย มักกินเผ็ด ใส่คักๆ เอ้า ใส่เบิดเลย
กูก็กินเผ็ดคือกัน กูกินเผ็ดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่กูพู้น แม่กูท้องกูนี่ กินพริกมื้อละ 10 กิโลล่ะ สาหยัง
กินได้บ่ล่ะหมอ
ได้
มักเผ็ด
แม่น
พวกพี่เล่นอะไรกันเนี่ย จ่ายค่าส้มตำมาด้วยนะ 500 แล้วแดกให้หมด
เป็นนัว กินให้หมดเลย